บึ้มสวยโอ้โห ไหลดีจ้าดเนี่ยครับผมดู มาดิ เต็มระบบครับผม บึ้ม
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now
โอ้โหโคตรสุดโคตรโหดโคตรปัง โคตรเอานะฮะห้าร้อยเก้าบาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผมดู ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม เพิ่ม bet กันสักนิดนึง มาดิท่านผู้ชม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมชาว YouTube นะครับผมมาดูนะฮะเอาวันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม Fruity Candy นะครับผมมาดูก็มาดูนะฮะทุนหนึ่งร้อยนะครับผมจะเป็น เช่นไรนะครับผมมาดูนะฮะเออ ก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมไปนะฮะไป ไปเซ เออ bet สามบาทมาเปิดมาเงียบอยู่นะก็ดู เดี๋ยวรอหน่อยนะเครื่องยังไม่ติด หัวใจมานะครับผมสวยห้าตัวคูณสองครับผมเบาๆหนึ่งบาทไปก่อน นะทุนยังไม่มีนะค่อยๆปั้นทีละนิดนะฮะทีละน้อยนะฮะ กำไรมาเดี๋ยวซัดเต็มสูบแค่นั้นแหละคนดู มา บึ้มสวยอย่างนั้นแหละครับผม บึ้มสวยอย่างนั้นแหละคนดู บึ้มสวยโอ้โห ไหลดีจ้าดเนี่ยครับผมดู มาดิ เต็มระบบครับผม บึ้ม โอ้โหโคตรสุดโคตรโหดโคตรปัง โคตรเอานะฮะห้าร้อยเก้าบาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผมดู ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม เพิ่ม bet กันสักนิดนึง มาดิท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับผม บึ้มไปอีกครับผมสวยเพื่อนสวย ยังได้หกร้อยอยู่นะ แต่ทำไมเกมมันเงียบวันนี้คือคนดู <laughs> อย่างเงียบแบบนี้สิ ใจคอไม่ค่อยดีนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เป็ดสิไปนะครับผม แข็งเป๊ก แข็งโป๊ก โอ้โห แข็งเป๊ก โอ้โห แข็งโป๊ก ไม่มาจริงด้วยวะเฮ้ย เอาดีๆ มาหกบาทก็เอารุ่นนี้ ไม่ไหวละ <laughs> เดี๋ยวหมด โอ้โห อือหือ สี่สิบแปดบาทครับผม น้องหมีมาเปล่า ดาวก็ไม่มา โอ้โห ออโต้ไปเลยละกัน สามสิบหมุนนะครับผมท่านผู้ชม วายหนึ่งตัวครับผมมา มาเถอะว้าคนดูสี่สิบแปดบาทครับผม เปมสวย เชี่ย นานๆทีจะมา ขอสวยๆก่อนละกันไหลไปก่อนนะเพื่อน อย่าเพิ่งหยุด นานๆทีจะมา โอเคเลยนะครับผมช็อตนี้ แล้วมันมาด้วยไงประเด็นนะครับผมเน้นเน้นเนื้อเนื้อโอ้โห สองพันสามครับผมมา โอเคสวยเลยนะครับผม โอเคช็อตนี้รอดู บึ้มบัมซัมเบ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม เน้น โบ๊ะไปอีกทีไปปิดท้ายไปโบ๊ะปิดท้ายไปคนดู โบ๊ะปิดท้ายไปลูกพ่อสวยอย่างนั้นแหละนะครับผมโอ้โหสามสิบ ปิดท้ายขอเยอะๆหน่อยปิดท้ายขอเยอะๆหน่อยละกัน โอ้ย free spin สองตัว ได้ลุ้นฟรีเกมป่ะเนี่ย องุ่นมาโอเคครับผมหกร้อยปิดท้ายหรือเปล่า หกร้อยปิดท้ายเลยหรือเปล่านะครับผมได้แล้วปิดท้ายเลยหรือเปล่า โอ้โหยังมาสวยอีกหนึ่งร้อยนะครับผม โอ้โหยังมาอยู่นะครับอีกร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหได้ลุ้นยาวๆครับพันสอง มาดิมา มาดิมาฟรีเกมมามาดิมาสักที <laughs> ไม่มาจนได้นะครับผมก็ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้กำไรเน้นเน้นเน้นเนื้ออีกแล้วนะครับผมกับเกมใหม่ พี จี นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม ก็นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเล่นเกมอะไรผมก็ฝากติดตามด้วยนะฮะหรือใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ see you again tomorrow กุ๊กกุ๊กนะครับผมเดี๋ยวแล้วเจอกันละกันนะครับผมดูสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.